สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ครับกระผมแอดมินเพจทดสอบความรู้รถเมล์กรุงเทพครับ จะมา สาธิตวิธีการทำ แผนที่เส้นทางรถเมล์แบบง่ายๆนะครับโดยใช้ Google Maps แผนที่เส้นทางรถเมล์ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะมีตัวอย่างของสาย 53 นะครับ ก่อนที่จะเริ่มสร้างนะครับคุณต้องลองไปสำรวจตัวเองก่อนครับว่าคุณมีบัญชี Google หรือบัญชี Gmail หรือไม่ ถ้าหากไม่มีคุณต้องสมัครครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าสมัครเราลองซื้อเขาใช้แล้วเนี่ย ให้ไปคลิกที่ปุ่ม Google แผนที่ครับคลิกที่ Google แผนที่ เสร็จแล้วให้ไปคลิกที่สถานที่ของฉันครับ คลิกไปที่สร้างแผนที่ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็กดไปที่แผนที่ใหม่ นะครับรอแป๊บนะครับ เส้นทางที่มาสร้างในวันนี้นะครับเป็นเส้นทางของสาย 15 นะครับซึ่งวิ่งระหว่าง BRT ราชพฤกษ์สนามหลวง ตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแอดมินพิมพ์ไม่ค่อยเก่ง เรียบร้อยก็กดบันทึก ครับ แล้วครับเราก็ต้องซูมยังกรุงเทพมหานครครับเพื่อเดินสร้าง ของสาย 15 มันวิ่งในกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ คงไม่วิ่งออกไปจังหวัดอื่นๆนะครับเพราะนั้นเราต้องซูมไปที่กรุงเทพอย่างเดียว ซูมอีกซูมอีก ออกทะเลออกทะเลแล้ว ซูมอีกซูมอีกซูมอีก เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการสร้างครับเราก็ไปคลิกที่ตรงที่ทาขาเข้าต่อนะครับคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ลากเส้นไปตามเส้นทางรถเมล์นะครับ อะไรอย่างต้องใช้ ความพยายามนิดนึงครับสำหรับมือใหม่ หรือมือที่ไม่ค่อยเก่งคอมเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเป็นคนที่เก่งเรื่องสถานที่ในกรุงเทพเนี่ย แอดมินรับรองได้ว่าทำได้ง่ายอย่างไม่มีปัญหาครับ สำหรับคำแนะนำในการสร้างตรงนี้นะครับให้ลากไปตามเส้นถนนไปก่อนนะครับ โดยเฉพาะอย่างที่ช่วงก่อนกระดำนาโกสินทร์เนี่ยซึ่งมีถนนต่อซอกซอยเล็กๆมากมายเนี่ย ให้ลากไปตามที่กะไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ เคลียร์ไปว่าเส้น ทาง รถเมล์สาย 15นะครับ นะครับ แล้วก็กด enter เสร็จแล้วก็ไปเลือกสีครับของเส้นทาง ครับเที่ยวไปทางนี้เราขอใช้เส้นทางสีส้ม ส้มแล้วกันนะครับ โอ้โหกลมกลืนกับสีทางด่วนมากเลยอ่ะ ต่อไปครับเราก็มาสร้างเส้นทางเที่ยวกลับมันครับ ทางกลับแล้วก็คลิกที่ปุ่มเดิมครับ เส้นทางสาย15จะมีจุดต่างกันแค่ไม่กี่ช่วงครับ สามารถเป็น ช่วงบริเวณก่อนหลังนศิลป์กับ ช่วงสนาม แบบช่วงพาหุรัตน์นะครับวรจักรตรงนั้น เทคนิคเดิมครับลากไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปชำแหละเอาทีหลังนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ double click ครับ นี่ก็ได้เป็นเส้นทางสำเร็จรูปขึ้นมา ขี่ไปเลยครับเที่ยวกลับ กด enter การเลือกสีในเส้นทางของแต่ละเที่ยวต้องให้สอดคล้องกันด้วยนะครับ ไม่ใช่เที่ยวไปเอาสีแดงเที่ยวกลับเอาสีเขียวนี้ไม่ใช่นะครับให้มันสีให้กลมกลืนกันด้วยนะครับ อาจจะสีให้ใกล้เคียงกันก็ได้นะครับเช่นประมาณนี้ เสร็จแล้วครับเราไปปรับแก้เพิ่มเติมนะครับต้องซูมให้ก่อนซูมให้ก่อน ครับโอ้โห เส้นทางลากยาก ลากได้ซุยมากแต่ไม่นะครับเราสามารถมาปรับแก้ได้นะครับ ซูมไม่ ซูมไม่ นะครับ แล้วก็ลากไปให้ขนานกับเส้นถนนครับที่ เราได้สร้างไว้สมมติ ถ้าปรับแก้เสร็จแล้วนะครับเพื่อไม่เสียเวลาของคลิป แล้วก็ไปสร้างเครื่องหมายที่เป็นท่าปล่อยรถครับอย่างเช่นตรงนี้จะเป็นตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็คลิกไปครับ ถ้ารถเมล์ สาย15อาจจะวงเล็บไปไหนสักนิดครับว่าที่ไหนเดี๋ยวคนไม่รู้ ไม่รู้ ประมาณนี้ แล้วก็กด enter แล้วก็ว่ากำหนดสีให้มันนะครับให้สี เหมือนกับเส้นสีเส้นทางรถเมล์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปลากปรับแก้ในเที่ยวกลับครับในท่าปลายทางที่สนามหลวง ขอใช้ทางลัดไปเลยนะครับ เขียนไปอ้อมกลางเมืองรถติดนะครับ แอดมินขอใช้เส้นทางลัดมาเลย นะครับเรียบร้อย สมมติว่าปรับแก้เสร็จแล้ว แล้วก็สร้างเหมือนเดิมครับ เนื่องจากภาพรถสาย15นะครับ เป็นท่าเลยกับเส้นทางรถเมล์ของสาย82นะครับเพราะนั้น เราคีย์เพิ่มด้วยว่าถ้ารถเมล์ สาย15 82นะครับ สนามหลวง Enter กด Enter ไปเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกสีเหมือนเดิมครับ โอเคเสร็จแล้วครับสมมุติเสร็จแล้ว กดอะไรครับเรียบร้อยเสร็จ นะครับ แล้วก็กดไปที่ ปุ่มแชร์ เดี๋ยวครับสักครู่ครับ เมื่อกี้ลืมอะไรคือขั้นตอนมีนิดนึง ไม่ทันแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยว นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนที่ผู้ที่สามารถเข้าถึงได้เป็นสาธารณะทางเว็บครับตรงที่มีลูกโลกแล้วก็ตกบันทึก นะครับ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นแค่นี้ครับก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย และหลังจากกดแชร์แล้วนะครับเราก็ยังสามารถมาปรับแก้ตรงไหนได้อ้าวตรงนี้ผิดนี่ แล้วก็สามารถซูมไปแก้ได้นะครับ สมมติปรับแก้แล้วก็อ้าวเจอตรงที่ไม่มีชื่อนี่ แล้วก็พิมพ์ด้วยนะครับว่า เส้นทางรถเมล์ สาย15บันทึก เรียบร้อยครับ หวังว่าคงจะได้รับความรู้ได้ไปสร้างแผนที่เดินได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ